ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก็ตัวลินได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าลินยังไม่ได้โหลด skin มานะคะ ก็จะมา cast เกมให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เซิร์ฟนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้ พอสร้างเสร็จก็ cast เลยนะ อ๋อบินไม่ได้ นะคะ เซิร์ฟนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วกัน นะ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ นี่นะคะ เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นป่าแล้วก็ดงต้นไม้สิไม่ใช่ป่า มีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีน้องเราด้วยนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อาหารนะ เหมือนโรงแรมค่ะ เราก็สามารถย่างได้ด้วย นี่นะคะ สมมติย่างนี่ใช่ไหม ก็ใส่เนื้อไป แล้วก็ใส่ไม้ไปค่ะ นะคะ ก็เราก็จะได้อาหารมา แบบนี้ แล้วก็ให้คนไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีโต๊ะทำวิทยาศาสตร์ต่างๆนะ นี่สวยมาก ก็ไม่ได้สวยอะไรหรอก ก็สวยนิดๆ <laughs> ค่ะ ก็พอเข้ามานะคะ ก็จะเจอประตูห้องน้ำนะ เอ๊ะ ใครมาทุบอะไรของเรา นะคะ นี่แล้วก็จะมี ที่อาบน้ำนะ เอ๊ะ ตายแล้วน้ำไม่ออก น้ำก็ออกจะเต็มนะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยแก้ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดินมาทางนี้นะคะ เอาทางซ้าย ทางนี้ก็จะเป็นที่คราฟของต่างๆนะคะ พอมาทางซ้ายก็จะเป็นวิวค่ะ นี่สวยมาก แล้วก็เป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะ นี่ โอเค ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนรวมนะ ก็จะมีห้องนอนครอบครัวอยู่ทางนี้นะคะ พ่อแม่ แล้วก็ลูก2คน แล้วก็จะมีเทียน ทำเป็นเทียนเนาะ เพราะว่าภาคนี้เราเพิ่งโหลดมานะคะ อุ้ย โอเค ไง หวัดดี โอเค งั้นเราก็รีวิวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นเกมแบบการ์ตูนกันเลย สวัสดีครับ โอเค
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถืออะไรมาเนี่ย
ไม่ได้ถือฮะ
กระจกเนี่ย
ไม่ได้ถือ
เนี่ยกระจก
นี่ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็มาทำอะไรเหรอคะ มาพักแรมเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ ด้านนี้จะเป็นสระน้ำนะคะ ฉันเล่นได้ตามสบายค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องอาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องพัก ครั้งแรกทำเป็นบ้านค่ะ แต่ว่าเปิดเป็น ห้องนอน เป็นโรงแรมแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอะไรมาตรงนี้เลยค่ะ ชักโครก มาด้านนี้นะคะ
อาบน้ำก่อน
อาบไม่ได้ค่ะ ไปเล่นน้ำเลย ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มาทางนี้ค่ะ
ไม่เหลือ
นี่นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ พูดคุยหน่อยสิเงียบจัง
ครับ
โอเค ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีคะ
รับแตงโม
สักครู่ค่ะ แตงโมย่างได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เฮ้ย
ไม่ได้เก็บของ
อย่า อย่า ขอบคุณค่ะ โอเค ก็เราจะมารีวิวเซิร์ฟนี้ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ถ้าใครนะคะ ที่สนใจอยากเล่นกับลินนะคะ ให้แอด ID นี้มาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันนะคะ ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิป description box เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย